สวรรค์บรรณา เออ จังซี่นี่แม่
สู้อยู่ สู้อยู่
สู้ได้ปะ
สู้ นี่ โอ้ย
ใส่งามครับผม
กำลังแก้ว
เอาครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม FC ของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับ มื้อนี้มาอีกครับผม พาพรานวัดมาเที่ยวทุ่งเลยครับ พรานวัดเพิ่งเสร็จมาจากภารกิจครับนี่ ร้อนๆเลย เพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี่เนาะ มื้อนี้พามาหาใส่ฮูปลาไหลครับผม พาพี่น้องสำหรับ FC ที่ว่าสอนวิธีหาฮูปลาไหลนะครับผม ผมมีคลิปลงไปแล้วเด้อครับเด้อ อยู่ในทาง YouTube แล้วก็เพจเนาะ พี่น้องซอยไปค่อยๆเบิ่งเอาครับผมเนาะ สงสัยจังใดก็จะค่อยถามมาใหม่ มื้อนี้พาพรานวัดมาลุยหาฮูเบิ่งครับผมนี่ ทางนี้บ่ได้มาโดนเหรอครับผม มื้อนี้เป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ บรรยากาศทุ่งนาเฮาเด้อครับเด้อนี่ ก็มื้อนี้ต้องสั่งผัก ปวด นี่ก็เพิ่งบ่ทัน
หารูก่อนครับผม บอกให้หาไว้รอก็ไม่หา
โอ้ แดดมันร้อนเนาะ ฮูอย่างวะ ครับ เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวขออนุญาตลองจกดูก่อนนะครับ
เอาเล็ก
เจอแล้วครับหนึ่งรูครับ
เจอจริงปะ
ใช่ไหม
ขี้ตมวะ โอ้ย ขี้ตม โมเมนต์
เอา
คือถ้ามีคนข้างล่างเราจะไม่เอานะครับผม หาไหม มันมีขี้โคลนข้างล่าง มันไม่มีตัวครับผม ปลาไหลมันก็เหมือนบ้านเราครับ นี่ นี่ นี่เจอแล้ว นี่ นี่เจอแล้ว
พอ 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 อย่าแทงมาก เดี๋ยวลงไปดูก่อน
อุ้ย
หนามมะขามเทศ
หนามมะขามเทศพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเปิดรูตรงนี้ก่อน เคยมาใส่ทุกปี อุ้ย มันรูหนูหรือรูปลาไหลวะเนี่ย
ไปล้วงสุ่มสี่สุ่มห้านะ
เดี๋ยวมีน้ำอยู่ โอ้ นี่ปลาไหลแน่ครับ นี่ นี่ นี่
พอแล้วไม่ต้องล้วงแล้ว เดี๋ยวหย่อนเลย
อุ้ย ปุ๊บเลย เอาเงี้ยมาจาน ลองเลย นี่แม่นแท้
โอเค โอเค เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อใส่เลย วันนี้ก็เป็นเหยื่อไอ้นั่นนะครับ เหยื่อไส้เดือนครับผม
เหยื่อครอบจักรวาลของเราครับ
กว่าจะได้มาก็ยากยาก ขุดจนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
โอ้โห หนาวเลย
อ่ะ นี่ เอาเบ็ด
ผมมื้อนี้มีคนถือกล้องให้ครับมื้อนี้ <laughs> ซึ่งมือใส่ได้พูดเดียวมา มื้อนี้จะนี่ครับผมสำหรับที่ว่า ใส่เหยื่อหยังใช้เหยื่ออะไรครับผม ผมบอกแนะนำครับผมถ้าเรามีไส้เดือน ไส้เดือนครับแน่นอนที่สุดครับผม ที่ว่าเหยื่อครอบจักรวาลหรือบางคนเรียก เหยื่อเทวดานะครับผมถ้าไม่มีก็ตับไก่ครับ นี่เราจะเสียบไปทั้งตัวเลยนะครับ
จะพอหรือเปล่าล่ะประหยัดหน่อยไม่ได้เหรอ
พอพอพอ พอกับขุดไม้ อันนี้มันเป็นเงี้ยนิ่มๆนะนี่ครับ นี่เสร็จแล้วเราก็จะหย่อนลงไปในรูมัน ไม้น้ำไออยู่ใส่วะ
ไม่ต้องไม้นำ
ไม่ต้องไม้นำใช่ไหม
เอามือเลย
ใส่ละน้ำใส่เลยหมด นี่ครับ เอาเราจะหย่อนลงไปเลยครับงั้นถ้าไม่ให้ไม้นำก็ นี่ครับ
แค่นี้มัน
กินเลยบ่ กินเลยบ่ กินเลยบ่
เอาไว้เถอะนา
เอา
หย่อนไว้แค่นี้แหละพอ
เราจะไม่รอเราจะไว้ใช่เนาะ
ครับ
โอเค อ่ะหนึ่งรูไปแล้ว ตอนนี้มันรกนะครับเราจะไม่ไปเราจะไปทางนี้ครับไปทางนี้ก่อน ไปทัวร์แล้วก็วนกลับเนาะ
ครับ
สุดวิวแล้ววนกลับมาไปด้านโน้นก่อนครับ
โอเค
ไปต่อครับ ไปแล้วหนึ่งรู ให้พันมาที่เป็นคนใส่ว่างหน้าดินนะครับ สลับกัน ว่างแก่ๆในรถหอดพื้นเด้ เขาต้องว่างให้หอดดินนะครับเนาะเฮียพื้นบัดนี้ ผมแทงมานี่ครับผมพี่น้องเฮ้ยเจอแล้วครับนี่ แทงปัวมานี่ครับ แต่ว่านี่ เห็นไหมเพื่อน แต่ผมว่าหูนี่นะนี่หูนี่แน่นอนกว่าครับผมนี่
เออแม่น
นี่เจอแล้วครับผมนี่
ไม่ต้องไปจกมันเลยบัดนี้
นี่ครับนี่ก็หู ก็พอปลาเดี๋ยวยังได้เห็นดีครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผม เราจะเอาแค่นี้นะครับ ผมเราจะไม่ทำอะไรเยอะแยะ นี่ครับ เราจะ วิธีการหารูปลาไหลครับนี่เป็นคลองน้ำทิ้งท้ายนาครับผมนี่ครับนี่เป็นนานะครับ เราก็จะหาตามนี้ไปเรื่อยๆครับผม ใช้พันวัดเป็นคนหยอดครับผม หยอดลงไป
น้ำมันขยุกขยิกอยู่
หยอดเลยมันโตมัน คือมันคนละตัวปะ
ตัวเดียวกันนี่แหละ
เห็นปะ
โอเคครับเนี่ยหย่อนมันไปแค่นี้ก็พอ
แต่บ่ใส่ไม้น้ำนะครับตัวปกติผมใส่ไม้น้ำครับผม
ไม่ต้องเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เออครับผมนี่แจ๋ว เรียบร้อยครับผมทีนี้ไปยาวเลยครับพี่น้อง แล้วเจอกันตอนยามนะครับเนาะ
ครับผมแก้ว
แก้วหัวสัตว์เอาละประเดิมตัวฮะไม่ยัง
สู้สู้สู้
สู้แล้ว นี่ล่ะ
ดิ
ของเด้อโอ้ย
โอ้ยตัวงามอยู่
ตัวงามครับผมนี่กำลังใส่ต้มเลยครับผม
เหลืองเอออุ้ยมันแมนเหลืองอุ้ย
ต้องเหลืองหุย <laughs> เอาตัวไหนครับมาแล้วครับผมนี่
โอ้ใส่ไปเมื่อกี้ครับเนี่ย
ใส่ต้มใส่ต้มใส่ทั้ง10 นาทีเลยครับเอาละ เอาตุ้มปุ๋ยหันละใส่รถ เอามาแล้วครับประเดิมตัวแรกเข้ากันเนาะมือนี่
ว่าอยู่
มีตัวบ่ยากครับในหู้นี่แน่นอน 100%ครับ ไปเดี๋ยวก็อยากเก็บปลาครับผม ผมมาเนาะมานี่เขายามเบ็ดครับได้ปะดิ เศร้าใส่แล้วครับผม เนี่ย
คือลอยๆ มาสิ
เอ้า แม่นบ่ ตั๋วกันนะ
โอ้ย คือลอยๆ มาสิ
อ๋อ มันบ่สู้บ่
โอ้ย
เอาไหม เอาไหม ปลาไหลน้อยกินนะ แสดงว่ามีปลาไหลใหญ่เนาะ เอาใส่แง่ไว้ก่อนครับผม โอ้ย
ดีใจ
จับ จับ เฮ้ย เอาละครับ <laughs> โอ้ แม่ใหญ่ด้วยล่ะ เอาย่าง ย่าง ย่าง นี่ครับ โอ้ เห็ดเบ็ดมาสิทธิ์เนาะ เห็นเนาะ
ว่ามันดึงหยังไป
เอ้ย ปลาเข็งไปเฒ่าลูก พี่น้องเอ้ย
ดึงเลยพี่
เออ ดึงฮะ หันว่าจ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ดึงบ่
มันดึงสายเข้าไปเยอะอยู่
จัดไปกัน เอ้า เอ้า อย่าวางสั่นแหม เอ้า
โอ้
อะไรวะ โอ้ กินเป็นใช่ล่ะ
โอ้ ฉลาด
โอ้ ครับผม ฮูนี่ว่ามันดึงเลยนะ ดึงว่าจ้ะ
สู้ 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 สู้ครับ สู้
มันบังมือเจ้าของ สู้ มันบังมือเจ้าของ โอ้โห
สู้ครับ สู้
ตัวงามครับตัวนี้ นี่ นี่ครับ ตัวเท่าของการนี่ครับ สวรรค์บรรณา เออ จังซี่นี่แม่
โอ้ย ลุ้นตั้งนาน
คุณพ่อเนาะพี่น้อง เจอแล้ว จัดการเลย ยังบ่ทันเอา ว้า โอ้ จังได๋ เทคฮู้ปานนี้ เอาเรียบร้อยครับผม พี่น้อง บ้านมาจัดการ เก็บเลย เมี้ยน เมี้ยน ตัดเชือกรถจ้าเนี่ย เบิ่งพี่น้อง พันว่าจับกบใหญ่ขึ้นมา
นั่งโคโมอยู่หม่องนี้ไหม
ไหน
นั่งอยู่หม่องนี้
เออ
ดีนะมันมีอันนี้ตะข่ายอะ
โอ้โห
มันเดือดต่ำ
มันต้องไปบ่รอด เนาะ เดี๋ยว คือบ่โฟกัสว่าของอ้าย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวได้พระ เอา ห่วย มาให้เจอได้กบพี่น้องเอ้ย นี่ ของแท้ ของแท้ <laughs> มันหมานะครับผม
เกือบบ่ได้ตัว
ยังไม่ดีก็ได้กบ
เออ มันต่ำครับอันนี้ไหม
ต้องขอบคุณตะข่ายด้วยเนี่ย
ขอบคุณตะข่าย
<laughs> เอา
ไปเอาบ่อยู่เกี่ยว
เอาไปครับผมพี่น้อง โอ้ย สุดยอด นี่ก็กินเฮา ไป กลับบ้าน พักเหนื่อยครับผม เดี๋ยวมาเลาะใหม่ เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือดักกี่ดีใช่ไหมเนี่ย
จังหวะ
มึงด้วย
เอาละบาดนี้เฮาได้ลุ้นแล้ว
ได้ลุ้นแล้วครับ
ได้ลุ้นแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้เด้อ
พี่น้องมั้ย ปักกี้ดีป่ะนี่
ดีแบบนี้ ว่ายังไงครับผม
หัวค่ำฟ้าวเนี่ย
หัวค่ำฟ้าวบ่
โอเค โอ้ ตึงสู้ปะ
ตึงพี่ ขออนุญาตจกครับ เอา จกเลย หูมันคด
ก็อย่ามันดึงไปของหากหญ้าไป ที่ไหน
เขาไหนบุญพี่ เขาไหนบุ เขาในคณะบุ ตึงไว้ โอ้ โห ใหญ่เติบได้พี่
มันใหญ่บ่
เข่งอิงติ้ง
มันไปขัดกอหญ้าวะ
บ่จะบ้า
ฮะ
เบ็ดขาด
เบ็ดขาด โอ้ ถิ่มแล้ว ป้า มันคือจังคักครับ ไม่เห็นหรอก เสียถิ่มตัวนี้
ที่ว่าผมบ่อยากดึงนะ
มันบาดหอยมัน
บ่
มันน่าจะมานะ มันเก่ามาตามห้อง เบ็ดขาดเลยพี่น้องครับหลังเนาะ
โอ้
คือสีฟ้าเขาหลังเนาะ โอ้ หลุดขาดหมด
โอ้ สู้อยู่ สู้อยู่
นี่กันนะ
สู้
สู้ได้ปะ
สู้ นี่ โอ้ย
โอ้ย ใส่ของงามครับผม
กำลังแก้ว
โอ้ย สวัสดีพ่อแต่ละตัว โอ้โห เอาเก็บปลาครับพี่น้อง พี่น้อง ฮะ ฮูปูปะ
เออ
ฮูปูมันคือดึงซั่น ปูดึงวะซั่น
โอ้ แน่นแน่นเติบ
เห็นไหม มันปูดึง
สู้ไป
สู้ปะล่ะ
เอา ก็ลอยๆ มาซั่น
โอ้ย ตัวกันเนี่ยมั้ง เห็นปะ
มันดึงไปข้างนอก
ตัวกันอีกแล้ววะ
บ้า
ตัวมาสองหลังเลยพี่น้อง ดึงกกกันหน้าจนสิขาด นำบ่ไหว ปล่อยมันไปครับ มันไม่ใช่วันของเรานะวันเนี้ย สู้ปะ
โอ้ย
โอ้ย
พี่น้อง ตั้งแต่ได้เอียนมา
อัศจรรย์ใจครับผมพี่น้องเอ้ย
เบิ่งดู
โอ้โห
โอ้ย
เอา โอ้ กะสิปล่อยก็ตายแล้ว โอ้ย จักมากินให้หยังเนาะ
นี่พี่น้อง เอียน เบิ่งดู
เอียนบ้านวัดพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย ตายเลยสิปล่อยก็ได้ โอ้ยเนาะ เบิดตัวแท้บ่เหรอ เอาไปพี่น้องไปต่อ
เบิ่งดู
โอ้ย อัศจรรย์ใจเลยให้ จานหลังนี่ มึงก่อนๆ
ตึ้ม
แล้วมันตุ่มๆ อยู่
ไง
นั่นล่ะ
จักแล้วบ่เห็นตัว
เฮ้ย มันต่ำ
โอ้ย
ปลาค่อใหญ่พี่น้อง <laughs> ปลดไหม ปลดได้ปะ ปลดได้ก็ตัด บ่คุ้มค่าเบ็ดเลยพี่น้อง คุ้มค่าเบ็ดวะ
ใส่บักเขือสามหน่วย
กินเล็กวะ
เล็กเติบ
แล้วก็ตัดออก เอาเก็บปลาพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ เอาครับผมพี่น้อง เอามาสรุปผลงานครับ เช้า เอ้ย บ่แม่นเช้านี่ คืนนี้เนาะ ใส่แล้วเก็บกลับแล้ว
ครับผม พอได้กินเนาะ มื้อนี้เนาะ
เขียดนี่ก็มี ในเหงื่อปูเขาไปใส่เบ็ดมื้ออื่นครับผม ก็มีเขียด
ได้เขียดในถุงนี้เนาะ
จัก 20-30 ตัวครับผม
ครับผม ใส่มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นค่อยปากัน ค่อยไปใส่ นี่ครับ ปลาไหลตัวผ่านวัดเฮามื้อนี้
ได้ปลาไหลหนึ่ง สอง สาม
สามตัว
ครับ นั่นก็เป็นปลาหมอ ปลาช่อนนะครับเนาะ
ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้เป็นเกือบโลเลยเนาะ
อันนี้เอาให้พรานไหมไปแจ่วกิน
ครับ แล้วก็ได้กบตัวหนึ่งนี่ครับ
ได้กบตัวหนึ่งครับ กบใหญ่
แค่นั้นครับ ผลงานคืนนี้ครับผม
ได้หลาย
เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นนะครับ ว่าให้ไปทางไหนกันมื้ออื่น <laughs> เอา คืนนี้ก็ลาพี่ลาน้องครับผม
ครับผมครับ
ฝันดีครับ โอ้ย